พอลงสนามปุ๊บผมเริ่มได้บอลครั้งแรกคนเริ่มฮือครั้งที่สองฮือฮือทีนี้ ได้บอลเยอะขึ้นเท่าไหร่คนก็ยิ่งฮือเท่านั้นผมเลยคิดว่าอ่ะ งั้นก็สนุกแล้วทีเนี้ยคุณไม่ชอบผมเพราะ character ผม ช่วยไม่ได้ ผมเปลี่ยน character เพื่อคุณไม่ได้ พอมันเลือกไม่ได้แล้วผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมองในมุมบวกไปเลยเอาเสียงโห่เนี่ยเป็นแรงผลักดันผมไม่เคยคิดว่ามันเป็นแรงกดดัน
เทพ แต่งเข้าขวาแล้วกดลูกนี้ฉลับแล้วบอลเข้าประตูไปเลยครับสอง
บางทีในเกมผมยิงเข้า
บอลไปฉลับลูก
เงียบเลย ผมวิ่งไปไหนอะเสียงอยู่ไหนอะไม่เห็นด่าเลยเมื่อกี้กูอยากด่ากูจังผมยิงเข้าไม่ด่าอะไรเงี้ยคือเหมือนก็ เรามีวิธีเอาคืนในในแบบของเราอะไรเงี้ย ตั้งแต่เล็กเนี่ยคือคุณพ่อผมเป็นเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาช่วงที่เขามีโอกาสได้เจอเราอ่ะหรือเจอลูกก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่หลังเลิกเรียนแล้วก็พาไปทำข่าวที่สนามกีฬาอะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะเป็นช่วงที่เขาต้องออกไปทำข่าวกีฬาฟุตบอลส่วนใหญ่เป็นฟุตบอลจริงๆก็ไม่ได้กะให้เราไปดูหรอกแต่ว่าเขาต้องไปทำงานที่นั่นแต่ก็เพื่อให้เราอยู่ในสายตาเขาได้เจอเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสอบที่คริสเตียนก็ทำข้อสอบได้สอบติดก็เลยได้เป็นนักเรียนของที่โรงเรียนคริสเตียนตอนนั้นยังไม่ได้เข้าทีมฟุตบอลด้วยนะไปเข้าโรงเรียนก่อนสอบเข้าเสร็จก็ไปเล่นฟุตบอลในตามแบบสนามบาสหน้าห้องพละอะไรเงี้ยจนอาจารย์เขาเห็น ก็เลยเป็นที่มาของการเล่นศูนย์หน้าด้วยแล้วก็เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ตอนนั้นมา คุณพ่อก็เขากลัวเรื่องของความเป็นเด็กเส้นอะไรเงี้ยคุณพ่อคือไม่อยากให้ทุกคน คิดแบบนั้นโอเคมันมีคนพูดถึงคุณพ่อก็พยายามที่จะไม่เข้าไปคือบางทีผมก็คิดว่าเขาอยากไปดูผมในหลายๆเกมอ่ะผมก็อยากเข้าไปเหมือนกันแต่ว่าบางทีเขาต้องตัดสินใจที่จะไม่ไปอาจจะโอเคให้คุณแม่ไปแทนหรืออะไรเงี้ยโดยที่เขาโดยที่ตัวเองไม่ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีข้อครหาว่าเฮ้ยพ่อไปกดดันโค้ชนู่นนั่นอะไรเงี้ยเหมือนอย่างเช่นตอนที่คัดเยาวชนทีมชาติเหมือนกันผมไปคัดตลอดทุกครั้งเนี่ยผมก็ไปคัดกับด้วยตัวผมเองนะคุณพ่อไปส่งจริงคุณพ่อต้องนั่งในรถอะไรเงี้ยไม่สามารถลงไปได้อะไรเงี้ยเราก็ใช้ความสามารถของเราที่มีนะตอนนั้นอ่ะเราก็คัดไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะช่วงโดนกระแสเรื่องเรื่องเส้นเนี่ยผมผม ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เหมือนเราก็สู้กับเขาได้อะไรเงี้ยเราคิดว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหาก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ซีเรียสตอนนั้นแต่ว่าที่จะซีเรียสตอนนั้นก็คือว่าพอไปติด ยู สิบเจ็ด เนี่ย มันเหนื่อย การซ้อมเนี่ยมันแบกอายุเขาสามปีมันเหนื่อยจนแบบโหมัน ไม่เอาดีกว่า ก็โทรหาโทรจากแคมป์ก็โทรหาคุณพ่อตอนนั้นแคมป์อยู่ที่ชลบุรีก็บอกว่าพ่อไม่ไหวแล้วคุณพ่อก็ก็ไม่ได้ห้ามอะไรแต่คุณพ่อบอกว่าโอเคสิ่งที่ซอต้องการอ่ะความฝันของซอคืออะไร ก็บอกว่าเนี่ยอยากพาทีมชาติไทยไปบอลโลกรอบสุดท้ายอยากเป็นเหมือนเบคแฮมอะไรเงี้ยคุณพ่อบอกว่าเนี่ย นี่คือแค่ต้นทางนะคือเหมือน step ก้าวแรกเองถ้าเราไม่ผ่านตรงนี้เนี่ย โอกาสจะไปถึงตรงนู้นไม่มีเลยนะอะไรเงี้ย ก็พูดไปหว่านล้อมแล้วว่าโอเคคิดได้อะโอเคสู้อีกตั้งหนึ่งก็จนมันผ่านมาได้จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้มีโอกาสติดเป็นยี่สิบคนสุดท้ายไปแข่งที่นิวซีแลนด์ ตอนนั้นฟุตบอลด้วยฟุตบอลเนี่ยมันยังไม่เป็นอาชีพอะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นหนทางที่จะไปไหนได้อะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้มองแค่อยู่ในประเทศนะตอนนั้นเรามีว่าถ้าเราเราดีจริงเนี่ย เราก็อยากจะไปต่างประเทศแต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จะไปไหนนะแต่คิดว่าแต่ว่า อยากไปต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะได้ทุนจากคุณลุงระวิโหลทองจากสยามกีฬาเขาก็ถามว่าเราไปไหมเราไม่ลังเลเราตอบเลยว่าเราไปเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าการไปอังกฤษมันก็คือแหล่งกำเนิดของฟุตบอลอาชีพจริงๆเงี้ยถ้ามีโอกาสเราก็อยากไป แล้วปรากฏว่าไปเจอกับพี่พี่ยาซึ่งเป็นตระกูลมีสุวรรณอะไรเงี้ยที่เขาเคยทำฟุตบอลเยาวชนเหมือนกันเขาก็เจอผมแล้วเขาก็รู้จักกับโค้ชคนหนึ่งในคริสตัลพาเลสช่วงระหว่างก่อนที่จะเข้าโรงเรียนเนี่ยเขาก็ไปแนะนำกับโค้ชคริสตัลพาเลสว่าเนี่ยมีเด็กไทยนะมีดีกรีทีมชาติแบบนี้นี่รุ่นนี้ลองเอาไปฝึกซ้อมดูไหมอะไรเงี้ย ก็จังหวะว่าได้มีโอกาสไปฝึกซ้อมพอดีแล้วก็เล่นทีมโรงเรียนด้วยเล่นทีมเดียวตอนนั้นก็เหมือนกับว่าก็มีช่วงเวลาที่โชว์ผลงานได้ดีกับทีมโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็มีอย่างทีมอย่างแบล็กเบิร์นก็มาสนใจมาติดต่ออะไรเงี้ยแล้วก็มี มันเคยมีข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของแมนยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละอันนี้เพื่อนที่อยู่โรงเรียนด้วยกันเนี่ย เขามาบอกเขาเชียร์แมนยูเหมือนกันเขาติดตามเพจของเหมือนกับเว็บไซต์ของสโมสรอยู่ก็บอกว่า เฮ้ยมันมีข่าวนะ มาดูดิเรียกมาดูอย่างเงี้ยมันมีข่าวแบบว่าอเล็กซ์เฟอร์กูสัน eyes on Thai striker อะไรเงี้ยที่อยู่คริสตัลพาเลซซึ่งตอนนั้นสโมสรก็เรียกคุยเหมือนกันสโมสรก็เหมือนกับว่าให้ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบไปเพราะว่าที่นู่นมีแต่คนเก่งๆอยู่ไปที่นู่นอยู่อาจจะไม่ได้เล่นนะเห็นไหมอยู่ที่นี่อยู่มีความสุขอยู่ได้ลงเล่นสนามนี่นั่นอะไรเงี้ยณตอนปัจจุบันนี้ถ้าผมคิดเลือกได้นะ <laughs> ตอนตอนนั้นนะกูไปมาอยู่ตั้งนาน <laughs> อยู่นี่ทำไมอยู่นู่นไม่เล่นก็ได้แต่กูอยู่แมนยูไงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออ มันก็เป็นโชคชะตาอะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจว่าเออเราอยู่ก็ได้ด้วยความที่มันมีพันธะที่บ้านเราคือเราต้องเล่นทีมชาติด้วยโอกาสที่เราจะทิ้งอยู่หายไปโดยที่ไม่มีสโมสรเล่นอย่างเงี้ย มันมันก็ไม่ได้อะมันก็เลยจำเป็นต้องต้องกลับจริงๆอะไรเงี้ยเงื่อนไขหลายอย่างมันไม่ได้เลย ซึ่งก็จำเป็นต้องกลับมากลับมาอยู่เทโรครับใช่เราก็ถือว่าเราได้เล่นฟุตบอลอาชีพเต็มตัวแล้วอันนี้คือแบบเป็นทีมอาชีพจริงๆที่เป็นแบบชุดใหญ่ไม่ใช่ academy อะไรเงี้ย ช่วงนั้นเราก็เริ่มแบบ ได้เล่นทีมชาติอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีผลงานในระดับทีมชาติซึ่งเราตอนนั้นเราเล่นซีเกมแล้วนะที่เรากลับมาจากอังกฤษเนี่ยผลงานที่สร้างชื่อจริงๆก็คือรอบรอง ตอนนั้นยังเป็นโกลเด้นโกอยู่ก็คือว่าต่อเวลาเจออินโดเสมอ หนึ่งหนึ่ง ลงมาเป็นตัวสำรองไปยิงประตูชัยช่วยให้ทีมชนะ สองหนึ่ง อะไรเงี้ยพาทีมเข้าชิงอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สร้างชื่อจริงๆจังๆในแบบเพราะซีเกมเนี่ยคือคนไทยทั้งประเทศดูหมด พอเริ่มจบซีเกมครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นเนี่ยเล่นทีมชาติชุดใหญ่เต็มตัวหลายๆเกมแล้วรู้สึกว่าเออ จนจนถึงวันช่วงที่ผมพร้อมเนี่ย เขาก็ส่งผมไปมาเสนอว่าให้ไปที่เบลเยียมเริ่มเริ่มค่อยๆไต่จากเบลเยียมไปก่อนแล้วค่อยไปลีกใหญ่ หมดสัญญาเทโรพอดีก็เลยเดินไปคุยกับนายบ้านว่า เออผมจะไม่ขออนุญาตต่อสัญญานะครับผมอยากไปเล่นต่างประเทศอะไรเงี้ย นายแว่นก็บอกโอเคไม่เป็นไรแล้วผมก็เลยได้เดินทางไปที่นู่นอะไรเงี้ยก็เซ็นสัญญากับเคลิเซ่เป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล เราก็ยังไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมตอนนั้นก็คือเราเล่นริมเส้นฝั่งขวา ก็จะเป็นตำแหน่งก็คือก็จะเป็นคนที่สามอ่ะของตัวเลือกในทีมริมเส้นฝั่งขวา อะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีปัญหาเราก็เข้าใจตรงนี้เราก็เพิ่งมาด้วยด้วยก็ค่อยใช้เวลาพิสูจน์ไป แต่ก็ได้มีส่วนร่วมกับทีมเกือบทุกเกมนะครับได้ได้ลงเล่นเกือบทุกเกมเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันพอถึง ช่วงที่มันต้องตัดสินใจแล้วจบฤดูกาลเงี้ยเราคิดว่าเราเรากลับดีกว่า แล้วตอนนั้นฟุตบอลไทยมันกำลังเริ่มพัฒนากลับมาเล่นที่เมืองทองก็ มาสร้างสีสันมาเล่นกับเมืองทองทำเมืองทองคว้าแชมป์ปีแรก แล้วก็เป็นปีแรกที่ขึ้นมาไทยลีกแล้วก็เป็นแชมป์ได้เลยอะไรเงี้ย ด้วยตอนนั้นก็สภาพทีมก็ดีมากอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าดีมาก แล้วก็บรรยากาศฟุตบอลสนุกกว่าเมื่อก่อนเยอะ คนเต็มเล่นในบ้านเมืองทองเงี้ยคนเยอะแล้วเมืองทองก็ทำสนามแบบ ล้อมรอบเป็นสนามที่ไม่มีลู่วิ่งอะไรเงี้ยเป็นอัฒจันทร์ล้อมรอบอย่างเงี้ยครับโหตอนนั้นคือสนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือฟุตบอลอาชีพจริงๆแล้วที่บ้านเรามันกำลังจะพัฒนาไปในทางที่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ธีรเทพวิโนทัยโดนลุมตอนนี้จิ้มบอลไปถึงพีระดลพีระดลต้องระวังไปหวดครับธีรเทพ
ผมเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์อะไรต่างๆ
อาริสครับ
แต่ว่าคืออย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกช่วงแรกที่ผมไปอยู่ที่อังกฤษแล้วตอนแรกสไตล์ผมก็เป็นสไตล์ไทยนี่แหละ แต่โค้ชก็บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณ you เล่นสไตล์นี้ you อยู่ไม่ได้นะ you ไม่รอดนะอะไรเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนสไตล์ พอมาเริ่มเปลี่ยนสไตล์แล้วโค้ชชอบกองหลังก็เริ่มกลัวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มเราก็เริ่มดุดันมากขึ้น แล้วก็ประจวบว่าเราก็ต้องเล่นฟิตเนสเพื่อมันแข็งแรงขึ้น ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนสไตล์การเข้าปะทะ แล้วโค้ชก็จะบอกเลยว่า ห้าสิบห้าสิบเนี่ยคุณต้องเอา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีผลต่อตำแหน่งของคุณในทีมนะต่อการลงเล่นอะไรเงี้ยซึ่งเมืองไทยณณตอนนั้นมันไม่มีแบบนี้ไงมันก็ทุกคนก็จะแบบอ่อนน้อมถ่อมตน compromise เราไม่ได้เกเรห้าสิบห้าสิบเขาสอนว่าให้เข้าห้าสิบสิบเราก็เข้า แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าเบาไงแล้วก็ปั้งปั้งปั้งอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมองเฮ้ยโหแม่งเกเรว่ะเล่นแรงอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่ แต่ว่าเวลาที่คุณดูฟุตบอลอังกฤษสตีเวนเจอร์ราร์ดเข้าบอลลอยคีนเข้าบอลพอลสโคเข้าบอลปั้งปั้งปั้งคุณบอกเฮ้ยโหนี่มืออาชีพเว้ยแม่งดีพอคนไทยทำบ้าง คุณบอกว่าเกเรทั้งที่เข้าบอลลักษณะเดียวกัน เหมือนกันอะไรเงี้ยตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มแข็งแกร่งแล้ว ผมผมผมเดินมาเยอะแล้วผมผมแข็งแกร่งแล้วผมคิดว่าถ้าผมอยาก อยากเป็นคนคนหนึ่งที่มัน หลุดออกมาจาก กลุ่มคนอื่นๆอ่ะไม่ใช่นักเตะบอลนักนักบอล standard ทั่วไปอ่ะคุณก็ต้องรับสภาพตรงนี้ให้ได้อ่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำให้ตัวเองโดดเด่นด้วยการที่ สร้าง character ให้คนมานั่งด่าแต่นี่คือเป็นตัวเราเลยเป็นตัวของเราจริงๆอะไรเงี้ย
ส่วนนักเตะไทยนะครับกัปตันทีมลีซอร์หรือคุณธีรเทพวิโนทัย
ผมก็เริ่มรู้สึกตั้งแต่ตอนแรกแล้วตอนที่เขาประกาศรายชื่อสิบคนแรกของของทีมทั้งสองทีมแล้วก็ประกาศกัปตันทีมของทีมสิงห์ออลสตาร์ตอนนั้นก็เป็นผม ลีซอร์ที่ไปท้ายคนที่เฮก็คนแบบ มีเสียงฮือฮือมานิดหน่อยแบบฮือเริ่มมาละผมก็เออริโอเฟอร์ดินานด์กัปตันทีมของทีมแมนเชสเตอร์คนเฮทั้งสนามเลยแต่พอลงสนามปุ๊บผมเริ่มได้บอลครั้งแรกคนเริ่มฮือครั้งที่สองฮือฮือทีนี้ ได้บอลเยอะขึ้นเท่าไหร่คนก็ยิ่งฮือเท่านั้นผมเลยคิดว่าอ่ะ งั้นก็สนุกแล้วทีเนี้ยผมว่าคิดว่าเป็นวันนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งวันที่ผม เล่นดีที่สุดในชีวิตเลย ทั้งการวิ่งจ่ายบอลวิ่งไล่บอลเล่นร่วมกับเพื่อนสร้างโอกาสยิงประตู แล้วสุดท้ายผมก็เป็นคนยิงประตูชัยให้ทีมชนะอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นแรงกระตุ้นแล้วตอนนั้นนะแล้วผมรู้สึกว่า คือผมไม่ได้ผิดอะไร การที่ผมให้สัมภาษณ์ไป แล้วคุณมาตีความในสิ่งที่ผมพูดผิด แล้วคุณจะมาโห่ผมอะเหรอ ก็เอาดิ เดี๋ยวผมทำให้ดูในสนามผลงานเป็นตัวพิสูจน์อะไรเงี้ยผมคิดอย่างนั้น แล้วก็ผมคิดว่า มันก็เป็นสีสันของฟุตบอลไทย การที่ผมว่าสมมติว่าเขาต้องการจะมาด่าผม โอเค คุณซื้อบัตรเข้ามาดูฟุตบอลไทยนะ เข้ามานั่งด่าที่สนาม หนึ่งคือคุณช่วยฟุตบอลไทยสนับสนุนบอลไทยสองคือคุณก็ได้มานั่งด่าผม คือผมคุณด่าผมแล้วคุณคุณมีความสุขอ่ะ ผมได้บุญนะนึกออกไหมพี่ เราทำให้คนมีความสุขอ่ะ เราเลือกไม่ได้แล้ว เรามาทางนี้แล้ว เราจะไปทำให้คนเขาไปปรับทัศนคติไปนั่งอธิบายว่าเฮ้ยผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ผมอย่างนี้นะ พี่ช่วยอย่าโห่ผมได้ไหมมันไม่ได้แล้วไงพี่ ในเมื่อโห่ไปแล้วอ่ะ แล้ว character เราเป็นแบบนี้อ่ะ เราก็ไม่อยากเปลี่ยน character เพราะนี่คือสิ่งที่คนอื่นไม่มี เราต้องการที่จะโดดเด่นขึ้นมาจากคนอื่น ไม่เป็นไร แลกเลย โห่ไป เดี๋ยวผมทำผลงานในสนามเองอะไรเงี้ย พอมันเลือกไม่ได้แล้วผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมองในมุมบวกไปเลย เอาเสียงโห่เนี่ยเป็นแรงผลักดัน ผมไม่เคยคิดว่ามันเป็นแรงกดดัน เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมทำมาตลอดในชีวิตการเป็นนักฟุตบอลเนี่ย ผมอุทิศตนให้กับฟุตบอลแบบนี้ ผมไม่เคยทำตัวเสียหาย ไม่เคยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน หรือไปทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ คุณไม่ชอบผมเพราะ character ผม ช่วยไม่ได้ ผมเปลี่ยน character เพื่อคุณไม่ได้ ไอ้เนี้ยผมก็แชร์ให้น้องๆหลายคนฟังเหมือนกันนะบอลหลายคนที่บางคนก็มีไปตอบโต้กับแฟนบอลอะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่ามึงไม่ต้องตอบโต้หรอก ไม่มีประโยชน์ยังไงอ่ะมึงไปนั่งอธิบายให้พวกเขาฟังอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าเขาจะเข้าใจมึง เขาก็เลิกด่าไปเองสุดท้ายเนี่ยผลงานในสนามมันก็ก็เป็นตัวพิสูจน์หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำอ่ะมันออกมาให้เห็นอ่ะ เดี๋ยวคุณก็เลิกด่าเองเงี้ยบางทีในเกมผมยิงเข้า เงียบเลย ผมวิ่งไปไหนอะเสียงอยู่ไหนอะไม่เห็นด่าเลยเมื่อกี้กูอยากด่ากูจังกูยิงเข้าไม่ด่าอะไรเงี้ยคือเหมือนก็เรามีวิธีเขาเรียกวิธีเอาคืนในในแบบของเราอะไรเงี้ยครับผมคือผมอะอย่างโชคดีที่อย่างที่บอกว่าโชคดีตั้งแต่ผมไปอยู่ที่อังกฤษตั้งแต่ตอนเด็กๆผมก็รู้แล้วว่าการที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดีได้เป็นแบบไหน ผมชอบปาร์ตี้ผมไป แต่ผมไม่ดื่ม เราก็อยู่ในกรอบที่มันพอดี ทุกวันนี้ผมหรือผมแชร์กับน้องๆเนี่ยผมก็บอกว่าผมไม่เคยบอกใครนะว่าเฮ้ยมึงห้ามเที่ยว แต่เที่ยวให้รู้เวลา ห้ามกิน ผมไม่เคยบอกว่าห้ามกิน จากประสบการณ์ของผมอ่ะมันกินได้ แต่กินให้รู้เวลา กินให้มันรู้ปริมาณ ไม่ใช่กินจนหมดสติอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคือบางคนอ่ะขยันพูด เรื่องมืออาชีพเรื่องอะไรคุณรู้ว่ามืออาชีพคืออะไรคุณรู้หรือว่าพวกมืออาชีพเขาทำตัวยังไงเขาเขาใช้ชีวิตกันยังไงผมอยู่ที่อังกฤษมาเนี่ยผมก็เห็นนักฟุตบอลดังๆหลายๆคนเนี่ย เขาก็ใช้ชีวิตของเขาได้อะแต่เขาก็รู้ไงว่าเขาต้องทำแบบไหน อย่างที่ผมพูดกับน้องๆไปแชร์ไป คุณไม่ทำก็เรื่องของคุณนั่นชีวิตคุณแต่ชีวิตผมผมทุกวันนี้ผมมาอยู่ตรงนี้ได้อะเพราะผมก็ดูแลตัวเองดีนะเออไม่ต้องห่วงผมผมอาจจะแบบมุมผม character ผมหรือสไตล์ผมอะมันอาจจะดูเหมือนเป็นคนเกเร bad boy แต่ไม่ต้องห่วงอีกด้านหนึ่งอะ โหเป๊ะ <laughs> อะไรเงี้ยอยากจะบอกยังไง อันดับแรกที่ดีที่สุดคือเซตเป้าหมายไว้ก่อนครับ set goal ไว้เราจะได้รู้ว่าทิศทางที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปทางไหนถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบมีหลุด ไปซ้ายไปขวาบ้างออกนอกเส้นทางบ้างแต่สุดท้ายเราจะรู้แล้วว่าถ้าเราอยากไปตรงเนี้ย เราจะดึงตัวเองกลับมาในเส้นทางนี้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นต้องมีเป้าหมายก่อนอันดับแรกนะครับสองก็คืออยากให้มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความแน่วแน่ กับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจการอดทนต่อความ เหนื่อยยากความลำบากหรือหรือการฝึกซ้อมที่หนักหรือว่าการที่ต้องเสียสละตัวเอง เราอยากประสบความสำเร็จอะผมเชื่อว่าสิ่งสุดท้ายถ้าคุณ ตั้งเป้าหมายไว้แล้วแล้วคุณไปถึงเป้าหมายได้อะคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเสียสละไปเวลาไปหรือทุ่มเทไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆตั้งใจครับมีมีความฝันมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทุกคนสามารถเป็นโค้ชของตัวเองได้หมดครูพักลักจำจากคนอื่นได้ศึกษาหาความรู้ จาก YouTube จากโซเชียลมีเดียได้ใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ผมเชื่อว่า ทุกคนมีโอกาสและยิ่งทุกวันนี้เนี่ยโลกมันเปิดกว้างมากขึ้นโอกาสของน้องๆที่จะเป็นนักบอลอาชีพนักบอลทีมชาติไปเล่นต่างประเทศมันมากขึ้นฟุตบอลเป็นอาชีพมากขึ้นสร้างรายได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อแม่และครอบครัวหรือตัวคุณเองได้ก็อยากให้ทุกคน แน่วแน่และมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่คุณต้องการครับถ้าคุณทำได้คุณสำเร็จแน่
Substitution for Police Tero เอฟ ซี Player number fourteen ธีรเทพ วิโนทัย Replaced by player number twenty-three.